ส่วนข่าวนี้ชวนคุณผู้ชม พี่แป๊ะพี่เจมดูหน่อยนะคะ มาอีกแล้ววัตถุปริศนาอยู่บนฟากฟ้าค่ะ <laughs> แล้วเดาดูหน่อย
พี่แป๊กก็จะเป็นแนวกระหังกระสือกันไป แต่สองจะมองไปที่ว่า UFO ใช่ไหม
<chuckles>
เป็น UFO หรือเปล่า
เออ
มนุษย์ต่างดาวหรืออะไรหรือไม่นะคะ
<chuckles>
คุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อยแล้วตัดสินใจกันหน่อยว่าวัตถุสิ่งนี้คืออะไรบนท้องฟ้า
เออน่ะไปละไปละ
ตอนเราตก
มันคืออะไรอ่ะ
อุ้ย มันจะเครื่องบิน
เนี่ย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 
เครื่องบินพ่อ
เนี่ยเนี่ย
ผีสิงหรือเปล่า
มันไม่ใช่เครื่องบินอะไรจะขาวๆอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นวงกลมอ่ะ โดรนเหรอ โดรนอะไรมันจะบินได้ขนาดนั้นอะ หายไปละหายไปในกลีบเมฆละ ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ประทานโทษให้ดูอะไรครับ เออ
ขาวๆไงพี่แป๊ะขาวๆเนี่ยอยู่ในวงแดงเนี่ย
อ่าเป็นฝุ่นหรือเปล่า PM 2.5
ทำไม ตาดีจังเลยเนี่ยก็จ้องตั้งนานเห็นแต่ฝุ่นเนี่ย
เห็นแต่วงแดงชัดกว่าด้วยซ้ำนะคะแบบ
อืม
เออ
นั้นนะคะ ทีมงานเราวงมาให้แล้วนั่นนะคะวงตามด้วยนะคะว่าวัตถุขาวๆนี่มันเล็กๆนะคะ มันอะไรนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมานะคะอ้าวเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตัวเมืองขอนแก่นค่ะ มีคนเขาบันทึกคลิปนี้ไว้ได้แล้วก็ไปโพสต์ลงในโซเชียลนะคะเจ้าของคลิปคือคุณพีระเทพอายุ 43 ปี เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า 19 กุมภาพันธ์ ตัวเองเนี่ยไปรับจ้างฉายหนังกลางแปลง ภายในบริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่น สังเกตบนฟ้าว่ามีวัตถุประหลาดสีขาว มองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยชัดมาก ทีแรกคิดว่าเป็นอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนหรือเปล่า แต่คิดอีกทีโอ้โหมันบินสูงมากเลยนะ จะเป็นเครื่องบินมันก็ไม่น่าจะใช่ไม่เป็นขาวๆแบบนั้นหรอก หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย แล้วช่วงนี้ค่ะก็มีประเด็นโซเชียลนะเรื่อง UFO สิ่งลี้ลับนอกโลกแบบนั้นมากมายอะค่ะที่ยังรอการพิสูจน์อยู่ เจ้าตัวก็บอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ฟังหน่อยค่ะ
เป็นลักษณะแบบวัตถุทรงกลม แล้วก็เคลื่อนที่แบบเข้าไปในเมฆเลย ซึ่งถ้าเรามองว่าถ้ามันเป็นโดรนหรืออะไรมันไม่น่าจะบินสูงขนาดนั้นนะความสูงน่าจะแบบรับขอบฟ้าเลยอย่างเงี้ย ความเชื่อ UFO ก็
คิดว่ามี
ส่วนตัวนี้ก็มองแบบ เป็นกลางอ่ะครึ่งๆว่ามันเป็นวัตถุที่เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีความคิดเห็นหลากหลายบอกว่าเอ๊ะเป็นแมลงหรือฝุ่นเกาะที่กล้องหรือเปล่า นี่มีคุณผู้ชมรับชมผ่านทาง YouTube นะคะ บอกว่าโดรนแน่ๆครับผมฟันธงคือโดนหลอกอะค่ะ
อืม
<laughs> ก็ว่ากันไปนะคะ
เออ
แต่ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะ แต่ตอนนี้กระแสโซเชียลมาไงคะ เรื่องวัตถุปริศนาบนฟ้าเรื่อง UFO แบบนี้นะคะ ก็อดไม่ได้ใครเห็นอะไรแปลกๆก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเป็นแบบนี้นี่แหละค่ะ
อืม
จะมาโผล่ในเมืองไทยเลยเหรอ <chuckles> แต่เขาบอกว่าแฝงนะ
อืม
คนจากนอกโลกแฝงมาอยู่บางทีเนี่ยเราก็เข้าใจว่าเป็นคนแต่จริงๆอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้
<chuckles>
เอาเขาเชื่อแบบนั้นพี่แป๊ะ
เออเอานะครับอันนั้นนอกโลกนะ